ยามเช้ากับ ภารกิจเลี้ยงไก่ เอา ออกมากินกันใหญ่เลย หญ้าอ่อนกำลังแตกหน่อ ขันหน่อยดิลูกพี่ ผู้คุมฝูงครับอินทรีแดง นะครับ Red Devil นะครับ ปีศาจแดงกับจอมมารขาวนี่ครับ X4 X4 นะครับจอมมารขาว ของเรานะครับ สองขวัญใจนะ นี่ผู้คุมฝูงพี่แดงเรานี่ อันแน่อันแน่โอ้โหโอ้โหโอ้โหขันเลยดิ เมื่อเช้าเห็นไอ้ขันนี่ลงมานี่เพราะเห็นได้ยินเสียงขันนะเนี่ยจะบอกให้ นะครับของคุณเบิร์ตนะครับสอมีสุวรรณนะครับ ไก่แกดีเลี้ยงแล้วก็รักนะคงไม่กล้าไปตีอ่ะ <laughs> เพราะเลี้ยงแล้วรัก นะครับ ก็สนุกดีมีชีวิตยามเช้านะ ตัวเมียตัวนี้ก็สวยนะเนี่ยนะ ลืมชื่อนะว่าตั้งมันชื่อไว้ว่าอะไรไม่รู้แต่ตัวนี้น้อง Black Lady ครับ Black Lady นะครับ ก็มีสายนะสายเลือดดีๆนะอยู่ในตัวนะทั้งมูเซอร์ดำเยียมูเซอร์ดำใช่ไหมมหานคร แดงหลอแสนกลนะครับอยู่ในนี้หมดเลยนะครับโอ้โห <laughs> วันนี้ผมได้รวบรวมศูนย์ นะครับไก่ดังๆทั้งหลายแหล่นะครับสายเลือดอยู่นี้หมดเลยครับนะ หลายคนถ้าเป็นเซียนไก่ชนจะรู้จักนะมหานครใช่ไหมรู้จักเยียมูเสือดำใช่ไหมครับ รู้จักแดงหล่อใช่ไหมครับรู้จักแสนกลใช่ไหมครับนี่อยู่ในนี้หมดเลยนะครับเนี่ย <laughs> ผมนี่ดวงดีจริงๆนะครับสี่ตัวนี่สุดยอดมหาเทพนะครับนะ อ้าวนี่นะ นี่สองหนุ่มนี่โอ้โหนี่ผมจับคู่ไว้แล้วนะ ไอ้เจ้าแดงนี่อยู่กับนางลายนี่นะครับส่วนเจ้าขาวนะครับนะ มารขาว อยู่กับจับคู่กับนางดำนี่นะคู่แดงลายเจอแดง เทาลาย <laughs> นะ ดูนะครับชุดนี้ ชุดมหาเทพนะครับ รอลุ้นอยู่นะครับจะได้เลี้ยงลูกเจี๊ยบเมื่อไหร่วะนี่นะครับนะ เลี้ยงแล้วก็รักนะบางทีอุ้มมากอดเล่นก็สนุกดีนะครับนะ ขอบคุณคุณเบิร์ตนะครับสอมีสุวรรณที่แบ่งสายเลือดระดับ สุดยอดมาให้นะครับนะ ก็ติดตามผลงานนะครับการเลี้ยงแบบสนุกสนุกผมนะครับ ใครคิดจะได้กินตังผมคงยากหน่อย <laughs> เพราะผมไม่เอาไปจนสงสารมันนะครับเนี่ยเลี้ยงเล่นๆนี้แหละครับ ดูนะ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ